สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ในคำสอนของตถาคตในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า ถ้าเราไม่รดน้ำมนต์ให้เขาโยมจะไม่สบายใจ ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ทรงสาธยายไว้อย่างไรบ้าง เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ อ่า อันนี้น่าจะเป็นความเข้าใจที่ผิด น่าจะเป็นความเห็นของตัวเองหรือสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเพื่อนๆ จริงๆเขามีทุกข์มาเขาอยากจะพ้นทุกข์เราต้องบอกวิธีแก้ทุกข์ที่ถูกต้องให้เขา วิธีสิ้นกรรมที่ถูกต้องเนี่ยตามความรู้ของสัมมาสัมพุทธะ แต่เพราะเราเนี่ยไม่มีองค์ความรู้ของสัมมาสัมพุทธะเพื่อนๆ เราก็เลยไปมอบวิธีแก้กรรมตามแบบของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นไป ดังนั้นเนี่ยพระศาสดาเนี่ยเพื่อนๆจะให้วิธีแก้กรรมด้วยมรรคมีองค์แปดด้วยอริยสัจสี่ด้วยบทธรรมของพระองค์ ไม่ใช่บทธรรมของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น อ่ามันเป็นปิติเป็นสุขของคนตาบอด <coughs> ทำน้ำมนต์ไปแล้วเนี่ยได้รดน้ำมนต์ไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆรู้สึกสบายใจปิติใจชื่นใจ ตัวของอ่าภิกขุเองนะฮะอ่าตอนเป็นเด็กเนี่ยไปรดน้ำมนต์ก็ไปรดน้ำมนต์ก็สุขใจชื่นใจ นั่งรถกลับมาก็อ่าปลอดภัยแล้วอยู่รอดปลอดภัยแน่นอนนะฮะแต่ไม่รู้หรอกว่าเพื่อนๆไม่มีความหมายเลย เพราะสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเป็นไปตามกรรมไม่ได้เป็นไปตามอำนาจของน้ำมนต์หรือน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประการใด ที่พระเจ้าบอกว่าพราหมณ์พระเจ้าเดินไปท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพราหมณ์เนี่ยพราหมณ์ก็บอกสมณโคตมะจะไปสรงสนานด้วยน้ำเหรอจะไปล้างบาปด้วยน้ำหรือพระเจ้าบอกว่าประโยชน์อะไรด้วยน้ำจะทำอะไรกับเราได้ อันเนี้ยพราหมณ์เขาไม่รู้จักน้ำด้วยความเป็นน้ำมันเป็นธาตุตามธรรมชาติเพื่อนๆมันมีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาไม่ได้หรอก เรากำลังหลอกลวงเขา เอ่อ เขาสบายใจในแบบคนตาบอดที่พระเจ้าสอนกับมาคันธิยะบุรุษตาบอดแต่กำเนิดถูกเขาลวงด้วยผ้าขาวเนื้อดี แต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นผ้าที่เปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่นเพื่อนๆชายตาบอดก็ห่มผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่นเพราะคิดว่าเป็นผ้าขาวเนื้อดีแล้วก็เที่ยวเป่าประกาศว่ากับชาวบ้านว่าเนี่ยฉันกำลังห่มผ้าขาวเนื้อดีนะมีความสุขใจมีความสบายใจ แต่พอหมอมาผ่าตัดให้เขาตาดีเนี่ยเขาจะเห็นเลยว่าเนี่ยมันผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่น บุรุษคนนั้นเนี่ยหลอกลวงเข้ามาตลอดกาลยาวนานเห็นไหมฮะถ้าเขารู้จริงๆแล้วเนี่ยว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันแก้กรรมไม่ได้เนี่ยวิธีแก้กรรมไม่ได้เนี่ยวิธีที่แก้กรรมได้เนี่ยคือมรรคมีองค์แปดเขาจะคิดยังไงกับคนที่หลอกลวงเข้ามาตลอดอันนี้แหละเราให้ธรรมะปลอมกับคนอื่นเพื่อหวังที่จะให้เขาสบายใจไม่ใช่อันนั้นมันเป็นมิจฉาทิฏฐิเพื่อนๆ